สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ Witch Aim Tarot ได้นะคะ วันนี้แม่มดมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคม ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะขอเปิด Love Message Oracle ก่อนนะคะ เพื่ออ่านข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ I don't believe in true love ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ นี่คือข้อความของคุณนะคะ I cry myself to sleep ฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ Karma has been served to me เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว นี่คือ 3 ข้อความนะคะ ที่คุณอยากบอกกับตัวเขา แม่มดมองว่าคุณอาจจะไม่เชื่อในเรื่องของรักแท้นะคะ แต่ตอนนี้คุณเกิดความรักขึ้น แล้วก็เกิดความสับสนขึ้นในใจของตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ Maybe it's not the right time มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม You have taught me a lot about love คุณสอนฉันมากมายเรื่องความรัก ใบสุดท้ายนะคะ Whenever I hear your name my heart beats faster เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณ หัวใจก็เต้นแรง ขออภัยด้วยนะคะสำหรับเสียงรบกวนที่อยู่ภายนอกที่เข้ามาในคลิปนะคะ ตลอดเวลาที่แม่มดอัดคลิปนะคะ ถ้าแม่มดไม่ได้ตั้งกล้องอัดมันจะเงียบมาก แต่ถ้าอัดคลิปปุ๊บมันจะมีเสียงรบกวนเข้ามา ซึ่งแม่มดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะคะ แม่มดขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงตึงตังหรือว่าเสียงรบกวนนะคะ ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากการ์ดที่แม่มดเขียนขึ้นเองนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ พรหมลิขิตจะชักนำให้คุณพบคนที่คู่ควร คุณรู้ว่ารักสามเส้านี้มีหนึ่งคนที่เสียใจ ใบสุดท้ายนะคะ ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ แม่มดมองว่าชาวราศีสิงห์นะคะ คุณอาจจะเจอกับโจทย์ข้อยากนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาทำให้ตัวคุณหวั่นไหวนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดอ่านได้จากไพ่นะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูพลังงานในฝั่งของตัวคุณกันนะคะ Seven of Cups ค่ะ Eight of Swords Six of Swords Nine of Swords Eight of Swords นะคะ The Star นะคะ Two of Cups Judgment ค่ะ The Magician นะคะ The Tower ใบสุดท้ายได้ The Tower เลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมองว่าความรักที่เข้ามานะคะ มันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนใจนะคะ มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นนะคะ ให้ตัวคุณรู้สึกดีนะคะ แต่ตัวคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งล่อตาล่อใจ ซึ่งคุณ ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องไปใส่ใจแล้วก็ไปสนใจกับสิ่งที่เข้ามายั่วยวนคุณนะคะ ทีนี้มันมี Eight of Cups แล้วก็ Six of Swords เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณก็หวั่นไหวนั่นแหละค่ะ กับสิ่งที่เข้ามานะคะ กับความเย้ายวนใจนะคะ กับความรักครั้งใหม่ที่มันเข้ามา แต่คุณพยายามที่จะตัดขาดความรู้สึกนะคะ แล้วก็พยายามที่จะไม่สนใจมันนะคะ คุณรู้สึกดีนะคะ แต่คุณทำเป็นไม่สนใจนะคะ แล้วก็เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ในขณะที่ตัวคุณนั้นนะคะ เดินหันหลังเดินจากไป คุณก็รู้สึกเครียดวิตกกังวลนะคะ กลางคืนคุณก็นอนไม่หลับนะคะ คุณมีความคิดถึงเขาคนนั้นตลอดเวลานะคะ ในช่วงเวลากลางคืน คุณค่อนข้างที่จะคิดเรื่องของเขาวนเวียนไปมาอยู่ในหัวตลอด จนมันทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ มีความรักและแสดงออกไม่ได้ มันทำให้คุณเป็นทุกข์ ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่หัวใจคุณก็ทุกข์ทรมานนะคะ แล้วก็ คุณนะคะต้องการที่จะใช้เวลานี้อยู่กับตัวเองนะคะ คิดแล้วก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณพยายามที่จะใช้เหตุผลกับความรักให้มากๆนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ มี Two of Cups เข้ามาด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณพยายามที่จะแก้ไขความรู้สึกของตัวเองนะคะ คุณมีใจให้เขานะคะ คุณพบคนถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวคุณเป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่ติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีแต่ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ Judgment เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าคุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้นะคะ มันเป็นรักแรกพบรู้สึกดีตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พบและเจอกับเขาคนนั้นนะคะ คุณพยายามนะคะที่จะใช้เหตุผลต่างๆนานานะคะ เพื่อปฏิเสธความรู้สึกของตัวคุณนะคะ พยายามที่จะใช้เหตุผลนำหน้าความรู้สึกนะคะ พยายามที่จะใช้เหตุผลนำหน้า หัวใจนะคะนำหน้าในสิ่งที่ตัวคุณต้องการ แม่มดมองว่าคุณเลือกนะคะ ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าที่จะเลือกทำในสิ่งที่หัวใจคุณต้องการ แม้ว่าคุณจะรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็ทรมานมากๆก็ตามนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ได้ The Tower นะคะ แม่มดมองว่าคุณตัดสินใจที่จะปิดจบเรื่องราวนะคะ แล้วก็ยุติความสัมพันธ์ ยุติทุกสิ่งทุกอย่างกับคนคนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากไพ่นะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะว่าสถานการณ์แล้วก็ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงนะคะ Queen of Wands ค่ะ Eight of Pentacles Ten of Cups นะคะ Page of Cups ค่ะ Temperance ค่ะ King of Swords นะคะ Ace of Swords ค่ะ Five of Cups Wheel of Fortune นะคะ The Hierophant ค่ะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวเขานะคะ ตัวเขาเองนะคะ ก็เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องงานเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคุณนะคะ คุณสนใจเขาจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แล้วก็สนใจเขาจากหน้าที่การงานแล้วก็สิ่งที่ตัวเขาเป็นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าหากว่ามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรนะคะ เขาก็จะพยายามที่จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เขาเป็นคนที่สม่ำเสมอนะคะ เป็นคนที่คอยใส่ใจห่วงใยดูแลคุณนะคะ ด้วยความรักและความเข้าใจนะคะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ซ้ำๆเดิมๆได้โดยที่ไม่ได้เบื่อ หมายถึงว่าถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณก่อนนะคะ เป็นฝ่ายที่คอยดูแลคุณก่อน เขาก็ยังคงทำแบบนั้นด้วยความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณอยู่เรื่อยมานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขมากนะคะ ความรู้สึกนี้นะคะ ที่เขามีกับคุณมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากเดิมที่เขาเคยรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ มันก็เพิ่มขึ้นเป็นความชอบ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานนะคะ ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานนะคะ หรือมีเรื่องงานที่ทำให้ตัวเขาต้องเดินทางนะคะ อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะสนใจในเรื่องของตัวคุณมากนักนะคะ แล้วก็มี King of Swords เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาเป็นคนที่ใช้เหตุผลกับความรักนะคะ เวลาที่เขาจะเลือกใครนะคะ เขาจะมองดูความเหมาะสมแล้วก็ความเป็นไปได้นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆนะคะ คิดแบบไหนก็แสดงออกมาแบบนั้นนะคะ ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วนะคะ เขารักจริงนะคะ แล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนะคะ ทีนี้มันมี Eight of Swords เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณและเขาอาจจะเงียบๆหายๆกันไปนะคะ มันมีเรื่องติดค้างในใจเขานะคะ เขามีบางอย่างที่อยากจะพูด อยากจะเคลียร์ใจกับตัวคุณนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆนะคะ ที่ตัวเขาได้เคยทำผิดพลาดไปกับตัวคุณ เขาอยากที่จะมาเคลียร์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็มาขอโทษคุณในเรื่องเก่าในอดีตที่ตัวเขาเคยทำอะไรไว้ไม่ดีกับตัวคุณนะคะ แล้วเขาก็มองว่าเขาปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันสุดแล้วแต่โชคชะตาจะนำพาคุณและเขาไปนะคะ จะเป็นไปในทิศทางใดเขาปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ The Hierophant นะคะ แม่มดมองว่าเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ อยู่ในศีลในธรรม ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็มาชอบคุณนะคะ มาหลงรักชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เตือนตัวเองนะคะ ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ต้องห้าม เพราะมันเป็นเรื่องที่ผิดศีลนะคะ เขาพยายามที่จะประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรม พยายามที่จะไม่ทำอะไรที่มันเกินเลยไปในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกแน่นอนว่าเขามีให้กับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ แต่เขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันพัฒนาไปในเชิงชู้สาว และไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปในรูปแบบของรักซ้อนนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากไพ่นะคะสำหรับในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะ หรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดี แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณ ถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แม่มดก็อยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวที่ได้รับฟังในคลิปนี้ไปใส่ใจนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับพลังงานของตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วพบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ